พบกันอีกครั้งนะครับกับ CAF Outlook EP 4 นะครับวันนี้หรือสัปดาห์นี้นะครับเราจะมาคุยถึงตัวเลขสำคัญที่สุดในรอบสัปดาห์นะครับนั่นคือ CPI ที่จะประกาศในวันที่ 14 กุมภาพันธ์นะครับ 2566 นะตัวเลขนี้มีความสำคัญมากๆเนื่องจากว่าตัวดังกล่าวเนี่ยเป็นตัวเลขที่บ่งชี้ถึงอัตราเงินเฟ้อนะครับของทางสหรัฐที่จะกำหนดว่าเฟดเนี่ยจะใช้นโยบายแบบเข้มข้นอย่างต่อเนื่องหรือเปล่าเพราะว่าถ้าหากว่าเงินเฟ้อลดลงเนี่ยเฟดเขาก็บอกแล้วว่าเขามีโอกาสที่จะชะลอการเร่งขึ้นดอกเบี้ยมันก็ต้องติดตามกันแหละครับว่าเป็นยังไงบ้างจากสถิติที่ผ่านมานะครับเราจะพบว่าใน3ครั้งหลังสุดเนี่ยที่มีการประกาศ CPI เนี่ยต้องบอกว่ามีความเซอร์ไพรส์ตลาดทุกครั้งครับเพราะว่า3ครั้งหลังสุดนับตั้งแต่ในช่วงของพฤศจิกานะครับที่ประกาศตั้งแต่วันที่ 10 พฤศจิกาเนี่ยมีประกาศ CPI ออกมานะครับต้องบอกว่ามีการประกาศที่น้อยกว่าครั้งก่อนมากๆนะครับครั้งก่อนเนี่ยประกาศอยู่ที่ประมาณสัก 8.2 ประกาศในเดือนของพฤศจิกาเนี่ยมันเหลือแค่ประมาณ 7.7% นะครับโอ้โห สิ่งที่ตามมาคืออะไรครับราคาทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้น 2.8% ต้องถามว่าทำไมถึงปรับตัวเพิ่มขึ้นขนาดนั้นต้องบอกว่าการที่ CPI เนี่ยออกมา ลดลงกว่าครั้งก่อนแสดงให้เห็นถึงอัตราเงินเฟ้อในอนาคตเนี่ยที่นักลงทุนจะเจอเนี่ยมันจะลดลงครับซึ่งเป็นเหตุผลหลักๆที่อาจจะทำให้เฟดเนี่ยชะลอการเร่งขึ้นดอกเบี้ยเงินไม่ไหลเข้า US ต่อครับแต่เงินไหลกลับมาที่ทองนะครับเราจะเห็นว่าช่วงนั้นดอลลาร์หรือ US จะอ่อนมากๆนะครับผมทำให้ราคาทองปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นซึ่งเราบอกว่าตัวเลข3ครั้งหลังสุดเราบอกแล้วตัวแรกเป็นยังไงตัวที่2นะครับผมที่ประกาศในธันวาคมวันที่13ธันวาคมการประกาศ CPI นะครับก็น้อยกว่าครั้งก่อนอีกเช่นเดียวกันนะครับจากเดิม 7.7 ที่บอกไปเดือนของพฤศจิกาและนะครับในเดือนธันวาเนี่ยเขาประกาศเหลือแค่ประมาณสัก 7.1% เท่านั้น ก็ลดลงไปอีกการลดลงไปอีกเนี่ยก็ทำให้ราคาทองคำในเวลานั้นนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นมา 1.7% โอ้โหอย่างเยอะนะครับแล้วล่าสุดนะครับที่เพิ่งประกาศใน มกราที่ผ่านมานะครับต้องบอกว่าตัวเลขดังกล่าวนะครับก็ลดจากครั้งก่อน 7.1 ครั้งนี้เหลือ 6.5% ทำให้ราคาทองปรับตัวเพิ่มขึ้น 1.2% ทันทีครับจาก 1,895 นะครับ
Oh wow, man.
ขึ้นไปแตะ 1,915 โอ้โห ขึ้นมาแรงมากๆรอบนี้นะครับ14 กุมภาพันธ์นะครับคาดการณ์ว่าตัวเลขดังกล่าวจะลดลงจากครั้งก่อนนะหมายความว่า CPI นะครับน่าจะต่ำกว่าเดิมเดิมเนี่ย 6.5 รอบนี้นะครับคาดการณ์ว่า CPI จะอยู่ที่ประมาณสัก 6.2% นั่นหมายความว่าอะไรครับ ราคาทองคำมีโอกาสปรับขึ้นนะบอกไว้ก่อนนะครับเพราะว่า3ครั้งหลังสุดที่ CPI ปรับตัวลดลงจากครั้งก่อนราคาทองคำขึ้นเท่าไหร่บ้างเดือน 11 ขึ้น 2.8% เดือน 12 นะครับขึ้นมา 1.7% เดือน 1 ของปีนี้นะครับขึ้นมา 1.2% รอบนี้ก็คาดว่าน่าจะไม่น้อยหน้าแหละจากครั้งก่อนๆนะครับก็น่าจะเห็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาของราคาทองคำได้อย่างแน่นอนนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นใครที่ลุ้นกับการประกาศตัวเลข CPI นะครับสามารถเล่นในฝั่งของขาลองได้นะเพราะว่าราคามีโอกาสปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับ ลองบอกไว้ก่อนนะเพราะ CPI มีโอกาสปรับตัวลดลงเฟดมีโอกาสจะ ชะลอการเร่งขึ้นดอกเบี้ยนั่นเอง ฉะนั้นนะครับวันนี้เน้นในฝั่งของการอยู่ฝั่งรองไปก่อนนะครับต้องบอกว่าช่วงนี้นะครับหรือในงานประกาศ CPI เนี่ยฝั่งรองน่าจะ work กว่านะครับจากสถิติที่ผ่านมาเนาะ ใน EP นี้ก็คุยถึง CPI กันไปแล้วนะครับ EP หน้านะครับจะคุยถึงเรื่องอะไรก็ต้องติดตามกันอีกทีใน CAF Outlook นะครับถ้าเกิดใครชอบนะครับผมสามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้หรือติชมต่างๆก็สามารถพิมพ์เข้ามาได้เช่นเดียวกันนะครับเราจะมีการอ่านและพัฒนาต่อไป อย่าลืมนะครับว่าสามารถติดตามข่าวสารการลงทุนจาก CAF ได้ทุกช่องทางโอ้โหไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของ YouTube Facebook นะครับ TikTok หรือ Instagram นะครับก็สามารถติดตามกันได้นะมีทุกช่องทางเลยนะครับผม รอบหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับแต่รอบนี้ ม้าที่ว่าเร็วยังแพ้ลานะครับเพราะว่าลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ